ในงานเลโก้นะครับ ที่สยามพารากอนวันเด็กปี หกเจ็ด นะ เจอปลาบ้างยังขุน ตกกระป๋องนั่นแหละ องศา องศาคุณเขา ปลาวาแตกช่วยด้วยช่วยด้วยปลาวาแตกแล้วนะครับ เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับตามพี่เขาไปเลยครับ
นะคะที่ลงชื่อแล้วนะคะตอนที่สแตมป์นะคะ ให้ได้อย่างน้อย หก station ไปแลกรับเลโก้ฟรีกันได้เลยนะคะเอาฝั่งนู้นมีพี่มาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ ก็สามารถที่จะไปถ่ายรูปกับพี่มาสคอตเขาของความสนุกอะไร
ดีใจไหมครับไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ โอ้นี่นี่โชว์ให้คุณแม่ดูให้แม่ดู สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานในงานเลโก้นะครับ ที่สยามพารากอนวันเด็กปี หกเจ็ด นะ นี่ <laughs> นี่นะครับ วันนี้พอลงทะเบียนเสร็จแล้วเขาก็จะให้พาสปอร์ตมานะครับ เอาไว้ไปทำกิจกรรมที่ฐาน ถ้าทำครบแล้วก็จะได้ของที่ระลึกมาเพิ่มอีกนะครับ ทำทั้งหมดกี่ฐานเนี่ย กี่ฐานทั้งหมดคุณดูสิ
ด้วย
เออ มีทั้งหมดกี่ฐานลองนับสิ
คือต้องนับ
นับสิ นับสิ ทั้งหมดอะกี่ฐานลองนับให้ป้าดูหน่อย
หนึ่งสองสาม
เก้าฐานใช่ไหม โอเค เดี๋ยววันนี้พร้อมไหมครับ พร้อมทำกิจกรรมเก้าฐานนะ ยื่นพาสปอร์ตให้พี่เขา แล้วก็ลงชื่อ ขอบคุณครับ อ่า เราจะหลบไหมลูก มาหลบมาสิ หลบมาสิ ได้แล้วหลบมา
วันนี้โค้ชต้องยืนตรงครับยืนตรงเมื่อยแล้ว
ฐานนี้ฐานปลาเป้านะครับ
เดี๋ยววันนี้พี่จะให้เลือกระหว่างชุดมายากลชุดที่อันตรายกับขอชุดอันตราย
เขาปลาบ้าง
ให้หน่อยหน่อยครับ
เอาให้โดนนะ
ตัวนะครับชุดนี้พี่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนนะครับเล่นกันอยู่ที่แรกที่เดียว
ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป เต็มตกกระป๋อง
สุดแรงเลย เจอปลาบ้างยังขุนตกกระป๋องนั่นแหละ กระป๋องนั่นแหละนั่นคือปลา เออ อ่ะให้พี่เขาให้พี่เขา องศา องศาคุณเขา เย้ โอ้โหเฟี้ยวเหลือเกินองศา
นี่ก็เหลืออีกประมาณ สองสาม สถานีนะก็จะครบ ได้ได้ทุกใบแล้วแต่จริงก็ได้ของขวัญแล้วแหละแต่ว่าคุณเขาก็อยากเล่นต่อด้วยครบทุกฐาน นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็น ช็อปอะไรสักอย่างหนึ่งลองไปดูลองไปดูก่อนลองไปดูก่อน อ๋อนี่ก็เขาก็มีฐานเหมือนกันนะ เฮ้ยลองไปดูก่อนเผื่อได้ของขวัญรางวัลนะ มาจะต่อแถวต่อแถวเนี่ย ในงาน เลโก้นะครับ เราก็จะมี ของเลโก้มามาลดราคา ขายกันอยู่ โหมีเยอะมากเลยนะยาวมากเลย ฐานนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเป็น แต่คุณอยากเล่น จับไม่ได้ จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ เกือบแล้วเออได้แล้วมีเลโก้ด้วย ดูซิว่ามันคืออะไรเห็นยัง ก็เดี๋ยวจ่ายค่าเลโก้กันนะครับหนึ่งกล่องโหลดเยอะมากจากพันสามกว่าๆเหลือหกร้อยเจ็ดสิบ ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อะไรกินบ้าง ตอนเที่ยงนี้เรามากินข้าวกันที่เนี่ยชื่ออะไรอะ Tasty Congee and Noodle นะครับเป็นร้านมิชลินนะอยู่ในพารากอน จริงๆกินร้านนี้ค่อนข้างบ่อยเวลามาพารากอนเพราะราคาเนี่ย คือมันมันดูเหมือนแพงนะแต่ถ้าเราเลือกสั่งอะ ราคามันโอเคเลยอย่างเช่นนี่นี่นี่ที่เราที่เรามาสั่งประจำนะคืออันนี้ แล้วอร่อยมาก คืออันนี้ บะหมี่แห้งเนื้อตุ๋นอันนี้บะหมี่แห้งเนื้อเนื้อตุ๋นอันเนี้ย ราคาเท่าไหร่รู้ป่ะสามร้อยยี่สิบแปดบาทแต่แบ่งกินได้สามคนน่ะ <laughs> จานแบบจานใหญ่มากแบ่งกินได้สามคน นี่บะหมี่ขาหมูฮ่องกงนะครับแล้วก็ราดหน้าเต้าซี่เนื้ออ่าเดี๋ยวมาชิมทุกอย่างให้กันให้ดูกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโห โอ้ลาวาแตกโอ้ลาวาแตกช่วยด้วยช่วยด้วยลาวาแตกแล้วนะครับ อืม อร่อยมาก คือมันเป็นแบบ ไข่เค็มอะไข่เค็มแบบมาเต็มอะ แล้วก็มีความหวาน ว้าว อ่าเอาเนื้อมาด้วยเนื้อเนื้อเออพริกหวานนิดนึง ชิมหน่อย เห็นด้านหน้าไหมเออ ชิมให้ดูชิมให้ดู ชิมอะไรกันดีอ่ะ ควรจะต้องชิมเส้นนะ นี่เส้นใหญ่แบบมีเดียม เหมือนร้านเหมือนร้านเจ๊เจ๊อะไรนะ เจ๊เจ๊เจียเจ๊เจียเย็นตาโฟเลย อืม อร่อยมาก บอกให้อ่ะขุนขุนชิมนิดหนึ่งคำก่อนเดี๋ยวค่อยกินแบบอ่า กินเย็นเลยไม่ร้อน เออ อร่อยไหมอร่อยไหม แหมอร่อยไหม
เค็มอย่างเดียว
อ่าแล้วก็เนื้อเนื้อเนี่ยค่อนข้างมั่นใจที่นี่นะว่าเนื้อเขาอร่อยเพราะว่ากินไอ้ไอ้บะหมี่บะหมี่เนื้อตุ๋นนะประจำ เนื้อเขาอร่อยมากอันนั้นเนื้อเนื้อเนื้อตุ๋นอันนี้เนื้อเนื้อสดนะ แต่หลังจากคีบดูแล้วเนี่ย texture เนี่ยเนื้อค่อนข้างจะนุ่มเลยแหละ อืม เนื้อแบบนุ่มเด้งอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมว่าแต่แต่ละจานอ่ะดูเหมือนแพงนะ ร้อยสองร้อยสามร้อยแต่จำนวนอ่ะมันเยอะมากนะ คือถ้ากินคนเดียวนี่แบบอิ่มมากอ่ะ แต่เราแบ่งเราแบ่งกันได้แบบสบายๆเลย เส้นบะหมี่เนี่ยคิดว่าท่านผู้ชมถ้าเคยกินบะหมี่สไตล์ฮ่องกงอ่ะก็น่าจะพอเดาได้ว่ามัน เหนียวยังไง เหนียวและอร่อยยังไงเนี่ย
ป๊าป๊า อร่อยแบบ
อืม บะหมี่อร่อยมาก นี่ชิมขาหมูก่อน อืม ขาหมูอร่อย หนังมันอะเด้งดึง อ่าแล้วก็พอกินเข้าไปแล้วอะกัดไปคำแรกอะมันเด้งดึงเด้งดึงใช่ไหมพอเคี้ยวๆไปมันเป็นแบบเจลาตินอะนุ่มๆอะ อืม ถ้าเรามาคนเดียวนะ กินกินบะหมี่สักชามหนึ่งอะ อิ่มเลยสองร้อยกว่าบาท หรือร้อย เออโจ๊กก็อร่อยโจ๊กเคยกินแล้วแต่วันนี้ไม่ได้สั่งมาเพราะว่า เน้นหนักท้อง Tasty Congee and Noodle นะครับที่สยามพารากอน อ่าเป็นร้านมิชลินด้วย เรียกว่าคุ้มจริงราคาไม่แพงราคาไม่แพงจริง ถ้าเทียบกับปริมาณกับคุณภาพที่ได้เนี่ยถือว่าไม่แพงเลย ซาลาเปาหมูแดงครับพอดีเห็นรูปแล้วมันอดใจไม่ไหว ขอเพิ่มนี่ ซาลาเปาหมูแดงข้างในจะเป็นหมูแบบผัดซอสอะ สไตล์ฮ่องกงมากๆ
ไหลมาเหมือนป๊อปคอร์นน่ะเหรอ
ครับ นี่ตอนนี้มาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับเดินมาจากพารากอนนิดเดียว ดูซิงานวันเด็กมีอะไรบ้างโอ้โห ปิกาจู โอ้โห ทำไมปิกาจูมันเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณฮะ หมุนนานมากเลยหมุนแรงทำไมเนี่ยฮะ หมุนเบาๆก็พอ เอ้ยอยู่แล้วได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง ได้ยำยำช้างน้อย ได้ทุกรสเลยได้ทุกรสเลยโหได้เพียบเลยอ่ะขอบคุณครับ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็จะเป็น งานวันเด็กแบบรักโลกอ่าระบายสีปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ นี่พอครบห้าฐานแล้วเราจะได้ของรางวัลเป็นนี้นะครับจับสุ่มจับสุ่มกล่องสุ่ม
มีคนเนืองแน่นมากมีน้องวงแน่นมากเลยนะครับรูปดอกไม้รูปต่างๆได้เลยนะครับขอกับพี่ staff ได้เลย รับประกันว่าทุกท่านจะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอย่างแน่นอนมาเล่นตู้กาชาปองไปด้วยกันนะครับจะได้ทำยังไงถึงได้เล่นตู้กาชาปองครับผม
abstract มากๆ เมื่อกี้หินโดเรมอนก็วาดเสร็จแล้วนะครับเป็นโดเรมอนที่เป็นนามธรรมมากๆอันนี้มาวาดรูปต่อ
คนที่จะได้มีสิทธิ์จับกาชาปองต้องได้ครบสแตมป์ห้าอันในนี้แล้วนะครับใครยังที่ไม่ได้พาสปอร์ตการ์ดอันนี้ลงทะเบียนบริเวณป้ายม่วงได้เลย
วาดรูปโดเรมอนแล้วเหรอ
นะคะเพียงแค่สแกน คิวอาร์โค้ดลงทะเบียนได้เลยสะสมครบภาพเอากระดุมมาเป็นภาพทำกำไลข้อมือกันได้เลยป๊อปคอร์นไอศครีมของเราพร้อมให้บริการแล้วเช่นเดียวกัน
โดเรมอนโอเค โหนี่ คล้ายโดเรมอนมากเลย เออ
ลูกโป่งฟรีสาม
นี่มันโดเรมอนนี่นา นี่มันโดราเมลอนเหรอเนี่ย
รอสักครู่นึงนะคะถ้าเวิร์กช็อปด้านหน้าคนเยอะทุกท่านสามารถขึ้นไปเล่นบริเวณชั้นหกก่อนได้
เสร็จยังหรือว่าจะระบายต่อ ฮะ
ชั้นหกที่ Genius Planet นะครับผมสามารถเอาขนมรอก่อนได้กินน้ำกินขนมรอก่อนได้นะครับผม
ใบไม้วิเศษ อะไรแปะไปเลยอะไรแค่นั้นละพอละ นี่ผลงานสร้างสรรค์ของเด็กชายขุนเขา โดราเอมอนกับใบไม้วิเศษ โอ้ มาอีกแล้วโดราเอมอน แมวโดราเอมอนอ่ะลงสีเลยไหมลงสีเลยไหม นี่คุณดูตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมติดกระดุมไปด้วยก็ได้เห็นไหม อ่านี่กระดุมอยู่นี่ เอออ้าววาดเลยครับ นี่ได้แล้วนะครับครบห้าอันแล้วคุณไปแลกไปแลกกาชาปองกันดีกว่ามาถึงแล้ว ไปขุนมานี่ โหไหนดีได้อะไรบ้าง เยอะกว่าขนมอีกอันเนี้ยดีกว่าขนมอีกเยอะเลย ไป เป็นไงบ้างครับกับวันเด็กของขุนเขานะครับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้คูปองสองใบชอบไหมวันนี้ไปเลโก้มาชอบใช่ไหมที่นี่ก็ชอบใช่ไหมแต่เลโก้ชอบเลโก้มากกว่าปารู้ <laughs> โอเคบ๊ายบายงั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ วันเด็กปีนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับThe KhunKhao อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง The KhunKhao ด้วยนะครับ
เดี๋ยวคุณจะกินคุณคุณผู้ชมอีก อันนี้เอาปากกินแล้วไม่ใช่ที่คุณผู้ชมกิน
<laughs> น่าเกลียดมากเลย ไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับกับคลิปหน้ากับ The KhunKhao นะครับบ๊ายบายทำท่าบ๊ายบายหน่อยว้า